วันนี้มีข่าวหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนฟังให้จบ เพราะมันไม่ใช่ข่าวหน้างาน แต่เป็นข่าวที่บอกว่าสงครามกำลังเปลี่ยนรูปแบบ เช้าวันนี้มีรายงานว่าโดรนโจมตีท่าเรือในรัสเซีย เป็นเรือสินค้าที่จอดอยู่ในพื้นที่ท่าเรือจริง ๆ และเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต ไม่ใช่แค่ความเสียหายเชิงสัญลักษณ์ สิ่งที่น่าสนใจคือ ท่าเรือไม่ใช่ฐานทัพ ไม่ใช่สนามรบ แต่เป็นโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ คำถามสำคัญคือ นี่เป็นแค่เหตุการณ์เฉพาะจุด หรือเป็นสัญญาณว่าสงครามยูเครนรัสเซียกำลังลามลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ ในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบชัดๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น ใครพูดอะไร อะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือการประเมินของสื่อ และเหตุการณ์นี้อาจส่งผลต่อสงครามต่อจากนี้อย่างไร โดยจะพยายามเล่าแบบเป็นกลางที่สุดครับ
ช่วงนี้เรามาแยกข้อเท็จจริงออกจากการตีความกันก่อนนะครับ ผมจะเล่าเฉพาะสิ่งที่มีรายงานยืนยันจากสำนักข่าวหลัก อย่างไม่วิเคราะห์ อย่างไม่ใส่ความเห็น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกถึงเช้ามืดของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า พื้นที่คือแคว้นรอสตอฟทางตอนใต้ของรัสเซีย โดยเฉพาะบริเวณใกล้เมืองรอสตอฟออนดอน และเมืองบาไตสก์ ซึ่งเป็นพื้นที่ท่าเรือและเส้นทางขนส่งทางน้ำที่สำคัญของรัสเซีย ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์สและ The Guardian ทางการรัสเซียระบุว่ามีโดรนหลายลำบินเข้ามาโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ดังกล่าว หนึ่งในนั้นคือเรือสินค้าหรือเรือขนส่งที่จอดอยู่ในบริเวณท่าเรือ การโจมตีทำให้เกิดไฟไหม้บนเรือ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของรัสเซียเข้าควบคุมสถานการณ์ และรายงานว่าสามารถดับไฟได้ในเวลาต่อมา ในด้านความสูญเสีย มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คน โดย สอง คนเป็นลูกเรือบนเรือสินค้าที่ถูกโจมตี อีกหนึ่งคนเป็นพลเรือนในพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายคน ทั้งในเขตท่าเรือและชุมชนรอบๆ ทางการรัสเซียระบุว่าเหตุการณ์นี้ไม่ก่อให้เกิดการรั่วไหลของน้ำมันหรือสารอันตรายลงสู่น้ำน้ำหรือทะเล แต่มีอาคารและบ้านเรือนบางส่วนได้รับความเสียหาย ในประเด็นว่าใครเป็นฝ่ายโจมตี ฝ่ายรัสเซียระบุชัดว่าเชื่อว่าเป็นโดรนจากฝั่งยูเครน อย่างไรก็ตาม ณ เวลาที่รายงานข่าวนี้ออกมา ฝ่ายยูเครนยังไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในปฏิบัติการลักษณะนี้ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำให้ชัดนะครับ สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือ เกิดการโจมตีด้วยโดรนจริง มีเรือสินค้าในท่าเรือถูกไฟไหม้ มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ส่วนรายละเอียดเชิงลึก เช่น โดรนรุ่นอะไร ยิงมาจากจุดไหน หรือใครเป็นผู้สั่งการโดยตรง ยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่ถูกเปิดเผยหรือยืนยันอย่างอิสระ
ตรงนี้ผมอยากหยุดนิดนึงนะครับ เพราะเวลาข่าวสงครามออกมา สิ่งที่มักปนกันอยู่เสมอคือ ข้อเท็จจริงคำกล่าวอ้าง และการประเมินของสื่อ ซึ่งถ้าเราไม่แยก เราจะเผลอเชื่อทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกัน ผมขอแบ่งให้เห็นชัดๆ เป็น สาม ชั้นนะครับ ชั้นแรกคือข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้แล้ว หนึ่ง มีการโจมตีด้วยโดรนในพื้นที่แคว้นรอสตอฟจริง สอง มีเรือสินค้าในท่าเรือเกิดไฟไหม้จริง สาม มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจริง ข้อนี้ตรงกันแทบทุกสำนักข่าวใหญ่ ชั้นที่ สอง คือคำกล่าวอ้างของแต่ละฝ่าย ฝ่ายรัสเซียระบุชัดว่า โดรนเหล่านี้มาจากฝั่งยูเครน แต่ในขณะเดียวกัน ฝ่ายยูเครนยังไม่ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการ ซึ่งในทางข่าวตรงนี้เรายังต้องจัดเป็นคำกล่าวอ้าง ไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้าย ชั้นที่ สาม คือการประเมินและการตีความของสื่อ หลายสำนักมองว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การโจมตีลึก เพื่อลดแรงกดดันในแนวหน้า หรือสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย แต่ต้องย้ำว่าการประเมินเหล่านี้ยังไม่ใช่ข้อมูลยืนยัน เป็นมุมมองเชิงวิเคราะห์ของนักข่าวและนักวิเคราะห์ อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือตัวเลขความเสียหาย ตัวเลขเหล่านี้มักจะเปลี่ยนได้ใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรก เพราะเป็นข้อมูลจากพื้นที่สงคราม บางส่วนยังตรวจสอบไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราเห็นพาดหัวที่บอกว่า รัสเซียเสียหายหนัก หรือยูเครนโจมตีสำเร็จ เราควรเข้าใจว่านั่นคือการสรุปของสื่อ ไม่ใช่คำตัดสินทางประวัติศาสตร์ สรุปช่วงนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ คือ ข่าวที่เราควรยึดคือ สิ่งที่ยืนยันแล้วว่าเกิดขึ้นจริง ส่วนคำถามว่าใครได้เปรียบ ใครเสียเปรียบ หรือจะกระทบสงครามแค่ไหน ตรงนี้เราจะค่อยๆ วิเคราะห์กันต่อในช่วงถัดไปครับ
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า โดรนโจมตีเรือลำหนึ่งในท่าเรือ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคำตอบคือสำคัญมาก ไม่ใช่เพราะเรือลำนั้น แต่เพราะท่าเรือคืออะไร ท่าเรือไม่ใช่แค่ที่จอดเรือ แต่มันคือเส้นเลือดของประเทศ โดยเฉพาะประเทศใหญ่อย่างรัสเซีย หนึ่ง. ท่าเรือคือหัวใจของการขนส่งทั้งสินค้า พลังงาน และวัตถุดิบ ถ้าท่าเรือมีความเสี่ยง เรือพาณิชย์จะเริ่มลังเล บริษัทประกันจะขึ้นเบี้ย ต้นทุนประเทศก็จะสูงขึ้นทันที สอง. ท่าเรือเชื่อมกับเรื่องพลังงาน น้ำมัน แก๊ส หรือสินค้าโภคภัณฑ์ ต่อให้ไม่โดนทำลายทั้งหมด แค่เกิดเหตุไฟไหม้หรือโจมตีซ้ำ ตลาดก็จะเริ่มระแวงแล้ว สาม. ท่าเรือเกี่ยวข้องกับความมั่นคง เพราะเป็นจุดลำเลียง ทั้งของใช้พลเรือน และของใช้ทางทหาร สิ่งสำคัญคือ การโจมตีแบบนี้ไม่จำเป็นต้องทำให้ท่าเรือพัง แค่ทำให้ไม่ปลอดภัย ผลกระทบมันจะเกิดเอง ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเรือ แล้วรู้ว่ามีโดรนโจมตีพื้นที่นี้ คุณจะกล้าเข้าไหม ต่อให้รัฐบาลบอกว่าคุมได้ แต่ถ้าโดรนหลุดมาได้ครั้งหนึ่ง มันก็มีโอกาสหลุดมาอีก นี่คือเหตุผลว่าทำไม การโจมตีท่าเรือ ถึงถือว่าเป็นการโจมตีระบบมากกว่าการโจมตีเป้าเดียว และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้หลายสำนักข่าวมองว่า สงครามยูเครนรัสเซียกำลังขยับจากสนามรบ ไปสู่สงครามโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งผลของมันจะค่อยๆออกฤทธิ์ไม่ได้เห็นทันที แต่เจ็บยาว
คราวนี้มาดูผลกระทบกันตรงๆนะครับ ว่าเหตุการณ์โดรนโจมตีท่าเรือส่งผลอะไรกับฝั่งรัสเซียบ้าง อย่างแรกที่ต้องพูดให้ชัดคือ นี่ยังไม่ใช่ความเสียหายระดับเปลี่ยนผลสงครามทันที รัสเซียยังมีกำลังทางทหาร ยังควบคุมพื้นที่หลักๆได้ ตรงนี้ต้องพูดอย่างเป็นธรรม แต่ในขณะเดียวกัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็ก ประเด็นแรกคือความมั่นคงภายในประเทศ การที่โดรนสามารถเข้ามาโจมตีพื้นที่หลังแนวรบได้ แปลว่ารัสเซียต้องแบ่งทรัพยากรไปป้องกันพื้นที่ภายในมากขึ้น ไม่ใช่แค่แนวหน้าอย่างเดียว ประเด็นที่สองคือแรงกดดันทางเศรษฐกิจ ต่อให้ท่าเรือยังใช้งานได้ แต่ภาพของการโจมตีจะส่งผลต่อความเชื่อมั่น นักลงทุน บริษัทเดินเรือ และบริษัทประกัน ต้นทุนเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นในวันเดียว แต่มันจะสะสมและเป็นภาระที่รัฐต้องรับ ประเด็นที่สามคือภาพลักษณ์ของรัฐ รัฐบาลรัสเซียพยายามสื่อสารมาโดยตลอดว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ แต่เหตุการณ์แบบนี้ทำให้ภาพนั้นถูกตั้งคำถาม ไม่ใช่ว่าประชาชนจะลุกฮือ แต่จะเกิดความรู้สึกว่าสงครามไม่ได้อยู่ไกลตัวอีกต่อไป อย่างไรก็ตามต้องพูดให้ครบทุกมุม รัสเซียเองก็มีทางตอบโต้ทั้งด้านการทหารและด้านมาตรการความมั่นคง ซึ่งอาจทำให้การโจมตีลักษณะนี้ยากขึ้นในอนาคต สรุปช่วงนี้แบบสั้นๆ คือ เหตุการณ์นี้ยังไม่ทำให้รัสเซียแพ้ แต่ทำให้ต้นทุนของสงครามสูงขึ้น ทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และการเมืองภายในประเทศ
คราวนี้ลองเปลี่ยนมุมมองมาดูฝั่งยูเครนบ้างนะครับ ไม่ใช่เพื่อเชียร์ แต่เพื่อเข้าใจว่าทำไมการโจมตีด้วยโดรนลักษณะนี้ถึงเกิดขึ้นถี่ขึ้นในช่วงหลัง ถ้ามองตามข้อเท็จจริงทางทหาร ยูเครนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องบริหารทรัพยากรอย่างจำกัด ทั้งกำลังพลและอาวุธหนัก โดรนจึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ เพราะ หนึ่ง ราคาถูกกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ สอง เข้าถึงเป้าหมายลึกได้ และ สาม สร้างผลกระทบเชิงจิตวิทยาได้สูง ยุทธศาสตร์แบบนี้ไม่ได้เน้นการยึดพื้นที่ แต่เน้นการเพิ่มต้นทุนให้ฝ่ายตรงข้าม ทำให้ต้องกระจายกำลังและใช้ทรัพยากรมากขึ้นในการป้องกัน จากมุมของยูเครน การโจมตีเป้าหมายอย่างท่าเรือ หรือโครงสร้างโลจิสติกส์ถูกมองว่าเป็นการลดความสามารถในการสนับสนุนสงครามของรัสเซียในระยะยาว อย่างไรก็ตาม ยุทธศาสตร์นี้ไม่ได้มีแต่ข้อดี ความเสี่ยงสำคัญคือ การโจมตีลึกเข้าไปในประเทศคู่สงคราม อาจถูกใช้เป็นเหตุผลสำหรับการตอบโต้ที่รุนแรงขึ้น หรือการขยายขอบเขตการโจมตี ซึ่งอาจกระทบพลเรือนมากขึ้น อีกประเด็นหนึ่งคือ ยูเครนมักไม่ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการต่อการโจมตีลักษณะนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันทางการทูต และรักษาพื้นที่ในการเจรจากับพันธมิตร สรุปในมุมยูเครนคือ การใช้โดรนโจมตีเป้าหมายเชิงโครงสร้าง เป็นยุทธศาสตร์ที่เข้าใจได้ในทางทหาร แต่ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่มีความเสี่ยงสูง และต้องแลกกับแรงกดดันทางการเมือง และมนุษยธรรมที่เพิ่มขึ้น
มาถึงช่วงนี้ผมขอใส่ความเห็นในฐานะคนติดตามสงครามนี้มานาน แต่จะพยายามพูดแบบเป็นกลางที่สุดนะครับ เหตุการณ์โดรนโจมตีท่าเรือรัสเซีย ถ้ามองในเชิงทหาร มันเป็นหมากที่เข้าใจได้ โดยเฉพาะสำหรับฝ่ายที่เสียเปรียบด้านกำลัง แต่ถ้ามองในเชิงภาพรวมของโลก มันก็เป็นหมากที่อันตราย เพราะมันขยับเส้นแบ่งระหว่างสนามรบ กับพื้นที่พลเรือนให้ใกล้กันมากขึ้น ในมุมของยูเครน การโจมตีแบบนี้คือการเพิ่มต้นทุนให้รัสเซีย โดยไม่ต้องเปิดแนวรบใหม่ แต่ในมุมของรัสเซีย เหตุการณ์นี้จะถูกใช้เป็นเหตุผลในการเพิ่มมาตรการความมั่นคง หรือการตอบโต้ที่แข็งกร้าวขึ้น ซึ่งสุดท้ายคนที่รับผลกระทบมากที่สุด มักไม่ใช่ทหาร แต่เป็นพลเรือน สิ่งที่ผมคิดว่าน่ากังวลที่สุด ไม่ใช่ความเสียหายของเรือลำหนึ่ง แต่คือบรรทัดฐานใหม่ ถ้าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานกลายเป็นเรื่องปกติ โลกจะเริ่มเห็นสงครามที่ไม่ได้วัดกันแค่จำนวนรถถัง แต่เป็นสงครามที่ทำให้เศรษฐกิจ การค้า และชีวิตประจำวันถูกดึงเข้ามาเป็นเป้า ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าไม่มีแรงกดดันแบบนี้ สงครามก็อาจยืดเยื้อ โดยไม่มีแรงผลักให้เกิดการเจรจา ดังนั้น ถ้าจะสรุปความเห็นช่วงนี้ ผมมองว่าการโจมตีลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรยินดี แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกในสงครามสมัยใหม่ มันสะท้อนว่าสงครามยูเครนรัสเซียกำลังเข้าสู่ช่วงที่ต้นทุนของทุกฝ่ายสูงขึ้น และทางออกก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ก่อนจะสรุปคลิปนี้ ผมอยากพาออกมามองภาพใหญ่ของโลกสักนิดนะครับ เพราะเหตุการณ์โดรนโจมตีท่าเรือรัสเซียไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ วันนี้โลกกำลังอยู่ในช่วงที่ความตึงเครียดระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นพร้อมๆกันหลายจุด ทั้งยุโรป ตะวันออกกลาง และการแข่งขันอำนาจระหว่างมหาอำนาจ ในฝั่งยุโรปเองเราเห็นการประชุมของสหภาพยุโรป เรื่องการสนับสนุนยูเครน รวมถึงประเด็นการใช้ทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัด ซึ่งเป็นเรื่องอ่อนไหวมาก เหตุการณ์โจมตีลึกในรัสเซียแบบนี้ย่อมถูกนำไปพิจารณาว่าควรสนับสนุนยูเครนมากขึ้น หรือควรระมัดระวังไม่ให้สงครามลุกลาม
ในฝั่งรัสเซียเอง เหตุการณ์นี้ก็จะถูกใช้เพื่อย้ำว่าประเทศกำลังถูกคุกคาม และอาจเป็นเหตุผลสำหรับการดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าวขึ้น ทั้งในประเทศและบนเวทีระหว่างประเทศ พูดง่ายๆ คือ เหตุการณ์โดรนที่ท่าเรืออาจไม่ใช่ข่าวใหญ่ที่สุดในเชิงทหาร แต่เป็นข่าวที่ส่งสัญญาณไปถึงนักการเมือง นักการทูต และผู้นำประเทศทั่วโลกว่า สงครามนี้ยังไม่ใกล้จบ และอาจซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม
สรุปคลิปนี้กันแบบชัดๆนะครับ หนึ่ง เกิดเหตุโดรนโจมตีในพื้นที่ท่าเรือของรัสเซียจริง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ และเป็นการโจมตีโครงสร้างสำคัญ ไม่ใช่แนวรบโดยตรง สอง เหตุการณ์นี้ยังไม่เปลี่ยนผลสงครามทันที แต่เพิ่มต้นทุนทั้งด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และแรงกดดันทางการเมือง สาม มันสะท้อนว่าสงครามสมัยใหม่กำลังขยับจากสนามรบไปสู่การโจมตีระบบที่กระทบชีวิตผู้คนมากขึ้น คำถามสำคัญที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คิดคือ ถ้าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานกลายเป็นเรื่องปกติ โลกจะยังควบคุมไม่ให้สงครามลุกลามไปไกลกว่านี้ได้หรือไม่ หรือสุดท้ายเราจะเห็นสงครามที่ไม่มีแนวหน้า และไม่มีใครอยู่นอกผลกระทบ ใครมีมุมมองอย่างไร ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง tanin podcast เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวโลกแบบเข้าใจง่ายเป็นกลาง แล้วพบกันคลิปหน้าครับ